แม่ถือหม้อ
พ่อถือมีดกลับมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
เนี่ยสวัสดีครับนี่คือ
แม่ถือหม้อ
พ่อถือมีดครับผมอ่า
บรรยากาศหน้าตาเปลี่ยนไป
เออแต่ไม่ได้แบบไม่คุ้นเคยเพราะเราก็เคยมาที่นี่กันแล้ว
นี่เลยวันนี้แม่ถือหม้อพ่อถือมีดนะเราก็ออกมานอกสถานที่แล้วก็มาหา MasterChef เลย ยังคงคอนเซปต์การทำอาหารแต่เราค้นพบแล้วว่าการมาสองคนแล้วทำอาหารมันหายนะ
อ่า มันใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหาผู้เชี่ยวชาญดีกว่าหาคนที่รู้เรื่องมาช่วยพวกเราจะดีที่สุด และวันนี้เนี่ยนะกายเนี่ยอยากจัดเต็มให้ฮารุเพราะว่าพวกเราทั้งสองคนเนี่ยกำลังฟิตร่างกายครับ
กุมภาปีหน้าเราจะไปวิ่งมาราธอนแต่
สี่สิบสองจุดสอง
แต่
กิโล
วิเคราะห์แล้วว่าจากสังขารรูปร่างและพุงและต้นขาตอนนี้
ได้อยู่ประมาณจุดสองกิโลแล้วตอนนี้
ก็เลยต้องปรับอาหารการกินหน่อย
ขาด ขาดเพียงสี่สิบสองเออการกินของเราเนี่ยมันจะต้องแบบ healthy ขึ้น
ดีขึ้น
สุขภาพดีรสชาติต้องเหมือนเดิมไม่อย่างนั้นมันจะเบื่อเบื่อเบื่อกายเนี่ยถือโอกาสจัดเต็มให้ฮารุเลยจะเปลี่ยนเมนูที่ฮารุชอบเนี่ยเปลี่ยนให้มัน healthy ขึ้นแต่ยังอร่อยเหมือนเดิมอร่อยเหมือนเดิมเพิ่มเติมด้วยความใส่ใจที่พี่กายมีต่อฮารุ จัดเต็มเลย
ปลอมมาก ปลอมปลอมสุดๆปลอมตรงไหนรู้ไหม
ทำไม
ด้วยความห่วงใยใส่ใจตรงเนี้ย
เพิ่มเติมด้วยความใส่ใจที่พี่กายมีต่อฮารุก็พี่กายห่วงใยและใส่ใจหนู
เออ แต่เวลาเล่นใหญ่ทีไรมันไม่น่าเชื่อถือ
เอาเล่นน้อยๆก็ได้ห่วงใยและใส่ใจหนูหนู
จะบอก
เออ
<laughs> วันนี้นะเรามีลูกค้านะลูกค้าบอกไปเลยนี่คือลูกค้าโรซ่านะลูกค้าเขาบอกมาว่าเขาจะเอาของมาให้เราแล้วให้เรามาทำเมนูที่เราเคยกินแต่ปรับสูตรให้เป็นสูตรที่
เออ เออ
healthy เหมาะสำหรับการที่เราจะไปวิ่งมาราธอนปีหน้าเราก็เลย
กะหล่ำเนี่ยยังไม่รู้เลยหั่นยังไง
อันนี้ก็เทียม <laughs> เธออยากให้หนูวอกแวกเพราะว่าแขกรับเชิญหนูหล่อมากและแขกรับเชิญเธอก็คือเก่งมาก
สสวยด้วย
สวยด้วย
สวยด้วยเก่งด้วย
มาเลยค่ะสวัสดีค่ะสัวัสดี
สวัสดีคร บสวัสดีครับโอ้โหดูเชฟของเราน่ารักมาก
ค่ะ
วันนี้แม่เอาหัวใจมาฝาก
วันนี้พี่กายขอจองตัวได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่กับเชฟอินแล้วพี่กายจะหวั่น
กายอยู่กับแม่ลูก
ไปครับอยู่กับผม
ไหว
วันนี้ผมเอาเมนูแซ่บๆ
ใช่
อย่างแบบยำเฮลตี้ทูน่าแซ่บทำ
อ่า
แม่ก็ไม่ธรรมดาอย่าง
ง่ายด้วย
อ่า
เดี๋ยวแม่จะสอนอาหารไทยแล้วก็เคล็ดลับดีๆรับรองบอกหมดบอกหมดใจเลย
วันนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะว่าเฮ้ยมันมีเมนูนี้อยู่บนโลกใบนี้ด้วยเหรอ
อืม เออใช่
อะไรอ่ะ
ไข่พะโล้ไข่พะโล้
ไข่พะโล้ basic ไง
เบสิกไข่พะโล้น้ำใสน้ำใส
เออ ถ้าเทียบกับเกณฑ์สุขภาพของอาหารมื้อหลักมีปริมาณโปรตีนอยู่ในช่วงที่แนะนำจะกินได้อย่างสบายใจขึ้นเลยลูก
ท้าทายเลยนะไข่พะโล้น้ำใสฟังดูคือไม่อร่อยแล้ว
อืม
อ่า
แต่ถ้าแม่เอาสูตรมาแล้วทำให้อร่อยได้โอเค
เออ ถึงมือแม่มีแต่คำว่าไม่อร่อย
ถูกต้อง
เออ
เต็มที่จัดเต็ม
เชฟอินคะ
โอเค
ลองทำดูนะ
ครับผม
แล้วเชฟอินทำอะไร
ทำเมนูยำเฮลตี้ทูน่าแซ่บซึ่งเมื่อกี้ถามทีมงานแล้วเขาบอก skill พี่ฮารุไม่ธรรมดาเลยเข้าครัวจับมีดเก่งมาก
อ่าโอ้ จริงจริงจริง
เป็นเมนูที่ปรับลดน้ำตาลมาแล้วเปลี่ยนวิธีการทำแล้วแต่อร่อยเหมือนเดิม
โอเค
ซึ่งซึ่งเชฟจริงๆก็ชอบอะไรอย่างนี้แล้วเพราะออกกำลังกาย
ถูกต้องดูแลสุขภาพด้วย
ดูแลสุขภาพอยู่แล้ว
ถูกต้องครับผม
อ่า
นี่เข้าครัวแล้วแม่ไม่ครก
เอาเลยเอาเลยแม่แม่
แม่หาครก
ครก
อ๋อ
จะโขกสับเออยังไง
ครกครกหน่อยช่วย
อ่านี่เห็นไหมเห็นไหมเข้าครัวปุ๊บ
ถ้างั้นหนูไปก่อนนะ
เอาเลยนะแม่นะเอาครก
หันซ้ายหันขวามองแล้ว
ใช่
โอ้ทำอะไรลูก
อ๋อมันรอพ่อ
ทุกสิ่งทุกอย่างครบแล้ว
ครับ
ไอ้พะโล้น้ำใสของเราเนี่ยวันนี้เราใช้ไข่ไก่ดั้งเดิมมันเป็นไข่เป็ด
อืม
ไข่เป็ดมีกลิ่นคาวอ่ะไปอีกไม่ได้
อืม
วันนี้เราจะทำน้ำใสเราต้องใช้ไข่ไก่
โอเคได้ครับผม
อืม อันนี้สำคัญเลยอืมตัวที่ช่วยชูรสให้พะโล้น้ำใสของเราเนี่ยมันทั้งเด่นทั้งดังทั้งหอมเด่นดังด้วยนะเออ
อ่านั่นก็คือโรซ่าซีอิ๊วขาวสูตรลดโซเดียมในนี้นะฮะ
อร่อยอร่อยเนี่ย อ่ะลดโซเดียม
ลดโซเดียม สี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่า
อันนี้เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในพะโล้น้ำใสของเรานะ
อ่านั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำเลยแต่ว่าหลายๆคนอยากทำตามนะไม่รู้ว่าเฮ้ยสูตรมันยังไงนี่เดี๋ยวกายขึ้นให้เลยตรงนี้นะครับผมนี่คือสูตรจากทางโรซ่าเลยเมนูนี้นะเปลี่ยนแล้วดีต่อสุขภาพมากขึ้นเพราะทั้งคอเลสเตอรอลโซเดียมและน้ำตาลลดลงไปมากกว่า
ใช่ อ๋อ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากพะโล้สูตรปกติแถมยังมีปริมาณโปรตีนอยู่ในช่วงที่แนะนำด้วยที่สำคัญรสชาติยังอร่อยไม่เปลี่ยนเลยดีต่อใจสำหรับใครที่ชอบซดน้ำด้วยนะครับเขามีหลายสูตรไปดูกันไปเลือกกันเอาเองว่าอยากทำเมนูไหนแล้วทำยังไงสำหรับคนที่ไม่ได้ชำนาญทำกับข้าวเหมือนคุณแม่ตุ๊กตา
อืม งั้นหนูปอกไข่เดี๋ยวแม่โขกอันนี้
ไข่ต้มมาแล้ว
เดี๋ยวเราจะเอาสามเกลอเนี่ยมาโขก
รากผักชี
กระเทียม
กระเทียมพริกไทยแม่เคยแม่เป่าไข่
เคยจ้ะเป็นครั้ง แต่ตอนนี้เป่าไม่ได้แล้วลมไม่ค่อยมีลูกโอ้ยลมออกหูหมดแล้ว นี่ น่าออกนอกเรื่องอยู่เลย อ๋ออันนี้เหตุผล มีจำกัด
ขนาดแม่ต้มไข่ยังอร่อยมากเลยแม่ผม
ตามให้มันมีชีวิตชีวาหน่อยแล้วก็เหม็นเขียวเออ action อุ้ยเหมือนลูกชายเลยอ่ะลูกชายแม่อย่างเงี้ยดื้อๆซนๆอย่างนี้แหละ
แต่ลูกชายแม่ทำอาหารเก่งนะ
อ่า มีแฟนต้องอายุเท่าไหร่นะฉันจะได้แบบเป็นแนวให้ลูกชายมั่งนี่เริ่มสงสัยแล้วนะพฤติกรรมเดี๋ยวนี้ <laughs> เริ่มไม่แน่ใจแล้ว
ตอนแรกคิดว่า
แม่จะมีสะใภ้แล้วตอนนี้ไม่แน่ใจจะเขยหรือสะใภ้
การโขกเนี่ยสามเกลอแล้วถ้าเราปั่นอะไรอย่างเงี้ยแม่มันต่างกันไหม
ปั่นไม่อร่อยปั่นมันเหมือนถูกตัดมันกลิ่นชะเอมแล้วก็น้ำมันมันไม่ออกโขกเนี่ยก็คือว่าเราเรากระแทกน้ำมันมันจะออกแล้วกลิ่นมันเหมือนกระชากกลิ่นมันออกมา
อ๋อน้ำมันพวกน้ำมันในกระเทียมน้ำมันในอะไรต่างๆ
อืม ใช่กลิ่นชะเอมพวกนั้นมันจะออกมามันจะทำให้หอมเรียบร้อยเดี๋ยวแม่หั่นหมูนะ
ครับ
สรุปแล้วพอแล้วอันนั้นอ่ะเขาใช้เยอะไหมเนี่ย
อ๋อหนังออก
เฮ้ย
เอาหนังออกอันนี้ทำแบบบ้านนอกนะ
ทำไมทำไมทำไมหนังเขามันไม่ขาดนะแม่เวลาหั่นออกนะ
ไม่ขาดก็เราก็เอานิ้วเอานิ้วเราช่วยนะหมุนดึงเข้ามานี่เราจะหั่นชิ้นไม่ต้องเล็ก
อ่าเดี๋ยวไปต้มไปผัดมันก็ หดลง
มันก็หดลง อยากกินไข่พะโล้โป๊ะกินกับแกงกะหรี่โป๊ะโอ้ย
แกงกะหรี่เปาะ
อ่ะเอาถ้วยมาใส่ ในส่วนของวัตถุดิบเราเตรียมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปหน้าเตาเลยว่าเราจะใส่อะไรก่อนหลังเราจะเป็นพะโล้น้ำใสได้ยังไง
ครับ แค่นี้จบเลยเตรียมง่ายๆอย่างนี้เลย
จบเลยง่ายๆ ใช่เพราะเรามีตัวช่วยไง
อ่าเอาขายของอีกแล้ว
อ่าขายของอีกแล้วไป
อ่า
อ่ะ
สามเกลอใส่เข้าไปเราตั้งไฟกลางถึงแรง
อ่ะ เออนะเราเราก็คั่ว
เราลดความมันด้วยเพราะปกติ
นิดนึง
น้ำมันนิดนึงเราไม่นี่เราเอาน้ำสต๊อกอ่า
อืม
อ่า
โอ้โหอย่างนี้
นี่ก็หอมแล้วเห็นไหม
<coughs> กินเสร็จปุ๊บฮารุวิ่งสี่สิบสองโลได้เลยนะเนี่ย
รอพ่อ
เหมือนกันที่เราทำให้มันสุกก่อน
ครับ
รสมันจะได้ไม่ป่าลูก
รสมันจะได้ไม่ป่านี่แปลว่าอะไรแม่
มันจะได้กลมกล่อมมันไม่เถื่อนอ่ะมันไม่ป่ามันไม่ป่าเลนอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคเข้าใจละ
ละมุน
ละมุนละม่อม
อ่าหอมมาก ซีอิ๊วขาวสูตรลดโซเดียม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง
อ่าใส่น้ำซุปลงมาเลยลูก่
อา อันนี้เราเติมน้ำปุ๊บเราเพิ่มไฟเลยคือจริงๆมันทำได้หลากหลายรูปแบบแหละบางคนก็อาจจะเอาหมูไปผัดก่อนใช่ไหมแม่แล้วก็ค่อยเติมน้ำซุปแต่อย่างวันนี้สิ่งที่เราจะทำมันก็คือคือเครื่องตุ๋น
ข้าวผัด ใช่ใช่ เครื่องตุ๋นเพราะว่าเขาต้องการสุขภาพ
อ่า อ่าเราต้องการสุขภาพต้องการให้น้ำใสเราก็อ่าตั้งน้ำเสร็จปุ๊บเราค่อยใส่หมูสามชั้นลงไป
อืม อ่ะเดี๋ยวเราจะใส่หมูกับไข่ตุ๋นไปเรื่อยๆนะลูกประมาณสามสิบนาทีช่วงสามสิบนาทีหนูจะไปทำอะไรซักผ้าตากผ้าทำอะไรก็ทำไป
ก็ได้แล้วอันนี้ต้องรอเดือดก่อนไหม
ไม่ไม่ถ้าเกิดเป็นปลาเป็นกุ้งต้องเดือด
อ่า
เดี๋ยวมันคาวแต่หมูเราสลัดคาวโดยการล้างด้วยเกลือแล้วมาพอน้ำร้อนแล้วเนี่ยใส่ลงไปได้เลยค่อยละเมียดตักฟองนะเดี๋ยวมันจะใส
อ๋อ อ๋อเราต้องตักฟองไอ้พวกเนี้ย
ยังยังลูก
อ๋อพวกนี้
เดี๋ยวรอ
ถ้าใส่เลยมันจะเป็นยังไงครับ
ก็มันน้ำขุ่น
อ่าน้ำมันจะขุ่นเราต้องการแค่กลิ่น
กลิ่นต้องการกลิ่นเนี่ยพวกนี้มันเป็นฟองเลือดตักฟอง
อ๋อฟองพวกนี้เขาเรียกว่าฟองเลือด
แล้วก็ละเมียดตัก
ถ้าไม่ตักมันก็จะไม่ใส
ก็มันจะขุ่นอ่ามันจะขุ่นฟองมันจะย้อนกลับไปเป็นน้ำ
โป่ยก้ากกับอบเชย
ไปคั่ว
เรามาคั่วนิดนึง ไฟอ่อนๆของผมมันดูไม่ตื่นเต้นเลย
ต้องให้มันจับไข่ให้แข็งก่อน รสสัมผัสแรกคือคนเราจะกินอะไรพอได้กลิ่นเนี่ยมันเกิดการเชิญชวนเนาะ
อ่า
หอมมันหอมจังเลยอยากกินอะไรอย่างเงี้ยมันต้องกลิ่นมันต้องมา
คล้ายๆเวลาเราไปพวกร้านขนมแล้วมันมีกลิ่นเหมือน
เออกระทุ่งกะทิอะไรงาเงออะไรเงี้ย
เอ่อวานิลลาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
มันชวนให้เราอยากกินไงอารมณ์อยากมันจะมา
อ่า
เหมือนแฟนน่ะโอ้ยนี่ปะแป้งหอมเฮ้ย
อยากกิน อ่า โอ้รุ่นรุ่นนี้ปะแป้ง
โอ้นี่ <laughs> เฮ้ยปิดได้แล้วเต้าหู้ใส่ลงไปเลยมันจะได้อมน้ำอร่อยอร่อย
เต้าหู้ อ่า อ่
อ๋อ
อื
า
ใส่ลงไปเลย
อบเชยอะไรพวกนี้ใส่ไปได้เลยปึ๊บ ตอนนี้พะโล้ของเรานะก็ตุ๋นอยู่เดี๋ยวเราจะตุ๋นงี้ไว้ประมาณสามสิบนาทีในระหว่างนี้เดี๋ยวจะให้ฮารุกับเชฟอินเนี่ยจัดการกับยำเอาเลยครับ
Tag team เริ่มต้นจากการส่งมีดเลย
มา ทำได้หมดขอแค่ให้บอกว่าให้ทำอะไรหนูเป็นลูกมืออย่างเดียว
<laughs> เออ อ่าโอเควัตถุดิบวันนี้จริงๆมีอยู่ไม่กี่อย่างครับเป็นเมนูที่ทำง่ายแต่อร่อยแล้วก็ได้สุขภาพลองมาดูจริงๆมันเป็นเมนูที่โรซ่าคิดมาให้แล้วว่าถ้าเราปรับแบบนี้มันยังอร่อยแล้วก็ได้สุขภาพด้วย
โอเค ก็คือวันนี้เชฟปิงจะทำตามสูตรที่โรซ่าให้มาเลย
ถูกต้อง
ก็คือสูตรอยู่ตรงนี้
ใช่ส่วนผสมนี้หนึ่งนะครับก็คือเป็นตัวของโรซ่าทูน่าก้อนในน้ำเกลือนะครับเป็นแบบนี้อันนี้เป็นทูน่าแบบพร้อมทานแล้ว
อือหือ
อ่ะเดี๋ยวอินฝากพี่อารุช่วยแกะอ่ะ
แกะนะ
ได้เออ
เฮ้ย
อืม
เอาให้มาผมช่วย
โอเค
เสียวโอ้
โอ้
ได้
ฝากกรองให้หน่อยครับ
กรองคืออะไรคะ
อ่ะอ๋อเอาเอาแค่เนื้อเอาน้ำกับเนื้อเนื้อแยกกัน
อ๋อ
นี่เฮ้ยมี skill สำหรับเครื่องนะครับที่เราจะซอยเนี่ยจะมีตัวของหอมมีขิงอ่อนนะครับจริงขิงเนี่ยปกติกินขิงไหม
กินค่ะ
ทำไมคิดนานอ่ะ
ไม่ใช่เพราะกำลังคิดอยู่ว่าเชฟต้องให้ทะลุหั่นแน่เลยอะ
ใช่
เอาอันนี้ใช่ไหมคะอันนี้ใช้เยอะขนาดไหนคะ
ใช่จ้ะ อ่าใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะถ้าในสูตรนะเดี๋ยววันนี้เราทำสักสองสูตรแล้วกันใส่สองช้อนโต๊ะเออได้เลยตรงนั้นได้เลย
ก็ ไม่ไม่เป็นทะลุเอาเปลือกออกก่อน
อ่ะจริงๆอ่ะถ้าสมมติเราอย่างนี้จะง่ายกว่าปุ๊บเราเอาแง่งที่มันแบบเหนือธรรมชาติเนี่ยออกไปก่อนปุ๊บ ปุ๊บแล้วเราก็ค่อยมาเอาเปลือกตรงนี้ออกปึ๊ด อย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ปึ๊ด อีกนิดนึงครับ
เอาใหม่ อันนี้ไม่ท้าทายทำแล้ว อืม แง่งเหนือธรรมชาติ
อ่าใช่สองช้อนโต๊ะนี่ประมาณแง่งนี้พอดีครับผม เสียวปลายเล็บมากเลย เออนะหายหมดแล้วเนื้อไม่อยู่ตรงนี้หมดแล้วมีตรงเปลือกก่อนแล้ว
โอเค
ปกติทำอาหารกินเองไหมครับ
ไม่ค่อยเลยค่ะ
เออดีแล้ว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 
ไม่มีรายการ
ดีแล้ว
หอมนี่ก็ใส่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันหอมต้องบอกก่อนมันมีประโยชน์มากนะคือถ้าเรากินอย่างเงี้ยกินสดๆเนี่ยมันจะช่วยเรื่องแก้หวัดให้อ่ะวิธีการครับตอนหั่นอินให้นิดนึง
กูทำผิดทุกขั้นตอนกูบอกเลย
เราจะไม่ยกมีดเพื่อที่จะหนึ่งไม่ไม่เสี่ยงที่จะโดนนิ้วปกติถ้าถ้าเรายกเรื่อยๆหนึ่งเลยคือท้องมีดมันเสีย
อือหือ
มันจะไม่คมสองคือมันมีโอกาสโดนนิ้วมันกินเล็บเราได้วิธีการคือให้เราจับแล้วใช้ปลายนี่ในการกดครับแล้วใช้วิธีการสไลด์เห็นนะทำอย่างนี้ครับทำอย่างนี้
โอเค
นิดนึงครับพับเล็บเอ้ยแล้วใช้ตัวนี้ยกแล้วก็เราสไลด์ไปด้านหน้าถอยกลับหลังสังเกตนะอินไม่ยกมีดขึ้นนะครับอ่ะลองดูอ่ะจับมีดถูกแล้วจับมีดถูกแล้วมีพัฒนาการที่ดีปลายปลายมีดยังอยู่เหมือนเดิมอ่ะปุ๊บสไลด์ไปสไลด์อ่านั่นแหละแล้วก็ดึงมีดกลับมาสไลด์ไปด้านหน้า
ไอ
จึ๊บเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออมันเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆว่ะเออได้เอ้ยมามามาถูกทางมาถูกทาง
อยากลองอีกอันหนึ่ง
อ่ะอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอ่ะอ่ะ
อันนี้อัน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 นี้จังหวะถูกต้องไหม
อ่ะ อ่ะถูกเออนี่จังหวะนี้เลยใช่มันคือการสไลด์ไปมาเรื่อยๆแล้วท้องมีดเราก็ไม่เสีย
อันนี้นะจังหวะนี้นะ อ่ะเชฟเชฟแกะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวซ้อมก่อน
เออให้อยู่ให้ตายไว้
แก่ไงวะแก่ไงวะมีมีมีดแอนไหมถ้าสมมุติว่าใช้เทคนิคนี้เป็นนะสามารถเอาไปทำครัวได้ทุกอย่างเลยเพราะมันคือเทคนิคเดียวกันเฮ้ย
ไม่เสียจังหวะ
เฮ้ยท่าเขาสวยนะ
อืม
ชิ้นมันยิ่งยิ่งยิ่งเล็กลงอ่ะเราจะไม่หันมีดเข้าเล็บตัวเองแบบนี้ไม่ได้เราต้องหันมีดออกถ้าเราทำอย่างนี้มันมีโอกาสที่จะเข้านิ้วเราได้เรื่อยๆเลย
อืมอืมอืม
เราจะไม่หันมีดเข้าอย่างนี้เราจะหันนี้
อื
เห็นปะสังเกตนะอินเอียงมีดออกด้านนอกเห็นปะ
ม
แค่นี้เอง
ซอสเหมือนเดิมใช่ไหมคะอันเล็ก
เหมือนเดิมอันนี้แต่อันนี้ซอยเป็นเส้นนะทุกอย่างเหมือนกันเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละถัดไปซอยตะไคร้ครับผมขอบางๆเหมือนกันประเภทยำอย่างเงี้ยครับเราไม่ค่อยกินตรงหัวเพราะตรงนี้กลิ่นมันจะค่อนข้างรสมันจะซ่ามากแล้วก็เนื้อมันจะแข็งให้ตัดตรงท่อนนี้ออกไปก่อนสักครึ่งหนึ่งหนึ่งนิ้วเออส่วนนี้คือส่วนที่อ่อนเอาไปใช้ได้แต่ถ้าส่วนนี้ปกติเราจะนิยมเอาไปตำพริกแกงกัน
ๆโคตรเก่ง อ๋อ
อ่ากลิ่นรสมันจะแรงมันจะเหมาะกันตำพริกแกง
เอาแล้วนะเว้ย
อ่ะ เอาเออมาแน่ อืม อ่ะเริ่มหนาแล้วเอาบางกว่านี้นึงบางกว่านี้เออ
อืมกลับไปที่เดิมวิธีเดิมง่ายกว่า
อ่ะผมช่วยอันเนี้ยเดี๋ยวผมช่วย
อ่ะ
อันนี้ง่ายละผักชีไปเรื่อยอ่ะเนี่ยอย่างนี้เลย อ่ะถัดไปพริกจินดาแดงครับผม
ซอยเหมือนกัน
เออนั่นแหละเอ้ยเอามาดิมาดิอืมมาดิอืมเหลือต้นหอมอย่างเดียวก็เสร็จละ
ทำไมฮารุคิดว่าตอนแรกเมนูเรามันง่ายวะทำไมมันยากแล้ววะแล้ว
จริงๆไม่ฮะฮะ
เมื่อกี้กำลังแบบโหแล้วฉันนอนได้ไข่พะโล้น้ำใสงูกว่าจะทำเสร็จหลายขั้นตอนไปไปมาๆนานกว่าอีก
<laughs> เดี๋ยวเราเสร็จแล้วเนี่ยซอยเสร็จคือเสร็จเลยนะไม่ต้องรอเลย
ถ้าไปสมัครงานแล้วเขามาหั่นอย่างเงี้ยรับไหม
สามารถชวนคุยด้วย
ไม่รับตั้งแต่ส่งเรซูเม่แล้ว
<laughs> ทำไมเรซูเม่อะเรซูเม่อาจจะดีก็ได้นะ
อ่าเหรอ
มีประสบการณ์การทำอาหารประมาณเอ่อร้อยห้าสิบเทปอะเคยทำหลากหลายเมนูตั้งแต่เมนูไทยยันฝรั่ง
เอ อ เออ
ห้าแปดดู
อ้าว น้ำยำจริงๆเนี่ยไม่มีอะไรเลยมีสามอย่าง
โอเค
น้ำปลามะนาวน้ำตาล
โอเค
วันนี้เราตัดน้ำตาลออก
ตำจอ
เหลือน้ำปลากับน้ำมะนาวแต่ด้วยความที่เราทำเป็นสูตรสุขภาพเราจะเปลี่ยนจากน้ำปลาเป็นตัวนี้เลยครับ
โอเค ซีอิ๊วขาว
เป็นซีอิ๊วขาวสูตรลดโซเดียม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโรซ่าตัวนี้ก็จะมีความเค็มๆนัวๆมาแล้วก็สามารถเอามาทำยำได้
อร่อยอะเชฟซีอิ๊วขาว
ให้ชิมเลยชิมเลยชิมก่อนเลยเราเป็นคนทำอาหารเราต้องชิมเครื่องปรุงก่อน
ดีมากเลยเคเชฟเพราะว่าปกติเคยกินซีอิ๊วขาวทั่วไปมันจะเค็มกว่านี้
อันนี้ อ่า อ่าใช่ปกติพวกนี้มันจะเติมเกลือเข้าไปเยอะซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรที่เขาเรียกลดโซเดียมมาแล้วซึ่งจริงๆก็ยังมีกลิ่นหอมของตัวของถั่วที่เอามาหมักอยู่โอเคเดี๋ยวเราใส่ไปลงทั้งหมดสองช้อนโต๊ะครับผม
อืม สองช้อนโต๊ะนะอันนี้ตามสูตรใส่เท่าไหร่นะคะ
ปกติจะใส่หนึ่งสูตรก็คือสามช้อนโต๊ะแต่เราทำสองสูตรก็คือหกช้อนโต๊ะแต่จริงๆแล้วแต่นะความเปรี้ยวเอาแล้วแต่ชอบปรับลดได้ไม่ว่ากัน
จริงๆยำอ่ะมันก็คือแบบแล้วแต่ความชอบจริงๆนะ
ถูกต้องจริงๆไม่ใช่แค่ยำมันคืออาหารอาหารมันคือเทสมันคือรสนิยมใครชอบกินเปรี้ยวเค็มหวานแล้วแต่ปรุงแบบไหนก็ได้อาหารมันไม่ได้มีผิดไม่ได้มีถูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเออมันอยู่ที่ว่าเรากินแบบไหนแค่นั้นเอง
เออเออ
ลองชิมดูก่อนครับว่าชอบหรือยัง เป็นไงฮะ
อุ้ยถ้าใส่พริกคือดี
จริงเหรอ
แต่ถ้าเป็นฮารุฮารุจะใส่มะนาวอีก
อ่าเอาใส่ใส่อีกใส่อีก
เพราะเป็นคนชอบกินแบบเปรี้ยว
เอารสที่พี่ฮารุชอบอย่างที่ผมบอกว่าสูตรที่เราให้ไปเนี่ยไม่ได้ตายตัวนะครับสามารถปรับรสได้ตามอัตราส่วนที่เราชอบเมื่อกี้ที่ถามว่าเฮ้ยแล้วความหวานมันจะมาจากไหนจริงๆตัวหอมแดงเนี่ยถ้าเราไปขยำด้วยมันจะเพิ่มความหวานให้เอาไปขยำด้วยฮะขยี้ขยี้เขานิดนึงกดกดนิดนึงให้ความหวานของหอมแดงมันออกมาเอ้ยนั่นแหละเฮ้ยดูดีอ่ะเราใส่พริกลงไปครับผมพริกเช่นเดียวกันความแซ่บเอาตามชอบเลยโอเค
อืม เชฟชิม
โอเค
ฮารุจะไม่ชิมจะชิมชิมทีเดียวตอนเสร็จ
เฮ้ย มาถูกทางครับอร่อยเลย
อร่อยฮะ
อร่อยอ่ะทีนี้เราเอาเนื้อปลาใส่ลงไปสักครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวเราคลุกเคล้าดูก่อน ไม่ต้องไปขยี้เขามากนะครับให้เนื้อ
เอาให้มันเป็นก้อนอยู่
เนื้อยังเป็นชิ้นอยู่บ้าง
คือดูเข้มข้นอะ
อ่าจริงๆต้องบอกก่อนว่าตัวสูตรเนี่ยมันยังล้อจากที่เรากินยำแบบเดิมเนี่ยแต่รู้ไหมครับว่าอะไรที่มันเปลี่ยนไป
อะไรคะ
ปริมาณไขมันโซเดียมแล้วก็น้ำตาลเนี่ยมันลดลงไปถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ซีอิ๊วขาวสูตรลดโซเดียมก็ลดไปแล้ว
ครับ เออ
น้ำตาลเราก็ไม่ใส่
ถูกต้องคือจริงๆใครจะกินเป็นมื้อเช้ายังได้เลยเพราะรสไม่ได้แบบจัดจนตะโกนแต่เป็นเมนูแซ่บที่แบบกินได้เรื่อยๆคิดว่าคนไทยน่าจะชอบ
เหมาะ ฮารุว่าเหมาะเหมาะสำหรับแบบไออย่างฮารุเป็นตัวอย่างของคนที่ชอบกินรสจัดแต่ว่าก็ยังยังอยากจะแบบ healthy อยู่
อืม
การจะไปกิน clean อาหารรสจืดๆอะมันก็ไม่ใช่มันกินไม่ได้ยั่งยืนนะเชฟ
ถูกต้อง ถูกมันมัน
มันยังต้องมีรสชาติอะแต่ขอให้มันเนี่ยอร่อยอะ
ใช่ ถูกคือจริงๆตัวเนี้ยถ้าเทียบกับทางเลือกของอาหารมื้อหลักเนี่ยปริมาณโปรตีนเอยไขมันเอยใยอาหารเอยน้ำตาลเนี่ยมันอยู่ในปริมาณที่เขาแนะนำอันนี้คือดีมากถูกต้อง
อืม อ๋ออยู่ในโภชนาการที่ถูกต้อง
ถูกต้องแล้วต้องบอกก่อนว่าอาหารแซ่บๆอย่างยำเนี่ย
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยเราจะใส่น้ำตาลเยอะน้ำปลาเยอะแต่ตัวเนี้ยครับพอเราปรับและเราไปใช้เป็นตัวของซีอิ๊วขาวที่เป็นรสโซเดียมของโรซ่าเนี่ยมันเป็นเมนูที่เราเลือกมาแล้วแล้วปลายทางมันก็ยังเป็นเมนูสุขภาพที่อร่อย
ค่ะ อ่า จะบอกทุกคนว่าให้ไปดูสูตรเพิ่มเติมเพราะว่าที่โรซ่าเขาแจกสูตรมาวันนี้ที่เราทำอ่ะคือเราทำตามสูตรของโรซ่าเลยเชฟอินมาเนี่ยเพื่อบางทีเรามารู้เคล็ดลับต่างๆไงฮารุไม่เคยรู้มาก่อนว่าหอมถ้าเอาไปบี้บี้แล้วมันจะทำให้หวานขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง เป็นทางเลือกที่ดีมากสำหรับใครที่กำลังดูแลสุขภาพ
ใช่
มันจัดจานดูง่ายๆนะก็วางมะนาวเลย
จบเลยนะ จบเลยดูแพงเลย
ทีเดียว
เออใช่
ตอนเราพยายามมัน
อันนี้ไปสมัครงานรับไหมคะ
เออ ร้อยห้าสิบเทป
ของคาวเราเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเรามาทำน้ำดื่มกินคู่กับของคาวดีกว่าในระหว่างที่ทุกคนมาเดี๋ยวฮารุจะทำน้ำมะเขือเทศทำง่ายมากเพราะวันนี้ฮารุใช้มะเขือเทศเข้มข้นผสมไลโคปีนนะวิธีทำง่ายมากๆเราแค่ใส่เพียงสองช้อนโต๊ะสองช้อนโต๊ะก็เพียงพอต่อการได้รับไลโคปีนในหนึ่งวันแล้วนะอะ มะเขือเทศเข้มข้นผสมไลโคปีนเนี่ยสามารถทำได้หลากหลายเมนูเลยนะ ตั้งแต่เครื่องดื่มเมนูของคาวหรือว่าวันนี้ที่ฮารุทำก็คือน้ำมะเขือเทศผสมน้ำเปล่า แค่นี้เลยง่ายมากๆ จะได้เป็นน้ำมะเขือเทศที่เข้มข้น รสชาติเนี่ยทานง่ายและมีประโยชน์ด้วยนะ ที่สำคัญมันคือศูนย์แคลอรี่เลย เขาไม่ได้ใส่น้ำตาลแล้วก็ใช้ความหวานจากหญ้าหวาน มาแล้วค่ะ แม่ตุ๊กตาค่ะแม่มาชิมก่อน
อืม
อันนี้คือฝีมือหนูกับฝีมือเชฟอินจะ
นี่ เออ
สวยเหมือนคนทำเลยหน้าตาน่ากินมากหน้าตาใช้ได้ผ่านแล้วหนึ่ง
เออ
อ่า
เออ
อืม
ไม่แต่เอาจริงๆนะ ถ้าไม่ได้บอกว่าสุขภาพดีอ่ะ มันคือปกติเลยอ่ะ
ไม่รู้
เออมันหน้าตา
เพราะว่าหน้าตามันจัดจ้านดูดีอยู่นะคือมัน
ใช่
healthy สุดๆ เพราะเราลดโซเดียม สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ดีนะ
ทำไปเล่น
เห็นไหม
อร่อย
เลิศ
ทำไปเล่น
บอกได้คำเดียวว่าเลิศต้องมีคำที่สองเห็นไหม
เดี๋ยวจะหาว่า
อันนี้ลดโซเดียมแล้วใช่ไหม
อืม รสแล้วแม่นี่คือตามสูตรโรซ่าเลยนะ
เดี๋ยวทุกคนจะหาว่าโกหกหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าอยากให้ดูอันนี้เขามีเครื่องหมายทางเลือกสุขภาพ เครื่องหมายเนี้ยความหมายมันคือเขาเป็นสินค้าที่มีปริมาณน้ำตาลไขมันและโซเดียมผ่านเกณฑ์ทางเลือกสุขภาพ
อ
อืม
เพราะฉะนั้นกินเข้าไปเนี่ยอร่อยแน่นอน
ื ม
เพิ่มเติมคือได้สุขภาพที่ดีด้วย
มั่นใจ คือเรากายรู้อะว่าเวลา เวลา diet อะ รสชาติของอาหารมันจะ drop ลงอยู่แล้ว
อืม
แต่สำหรับเมนูนี้นะ มันเผ็ด มันเปรี้ยว มันหอม มัน
อืม
ได้เลยอะ
เค็มกำลังดี
เค็มได้เลยเค็มกำลังดี
สุดยอด
เค็มได้เลย
คนบอกว่าพอเราใช้เป็นซีอิ๊วขาวแล้วรสยำมันจะหายจริงๆยังเหมือนเดิมเนาะ
ไม่ ไม่เลย
มันเลยกลายเป็นว่า after taste มันได้กลิ่นถั่วเหลืองเล็กๆยังหอมอยู่ด้วย
อร่อย
อืม
มั่นใจได้เลยนะคะว่าซีอิ๊วขาวขวดนี้สามารถใช้แทนซีอิ๊วขาวสูตรปกติได้ในทุกๆจาน รสชาติอร่อยเนี่ยไม่เปลี่ยนแน่นอน เรา confirm หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คนแล้วแม่นแล้ว
เฮ้ย ไม่ไม่ไม่ขอมา confirm อีกคนนึง
ใคร
อืม
เพราะมีแขกรับเชิญอีกคนนึง เป็นนักแบบโภชนาการเลยเขาคือรู้รู้ทุกอย่าง เห็นปุ๊บ สามารถบอกได้เลยว่ามีโซเดียมกี่มิลลิกรัม <laughs> ทูน่าเนี้ยว่ายน้ำอุณหภูมิเท่าไหร่มา
เออ
โอ้โห
โอเคเฟิร์นจริงหรือเปล่า
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ใช่ พี่เฟิร์น พี่เฟิร์น พี่เฟิร์นครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า พี่เฟิร์นจะมาจ่ายยาใช่ไหมครับวันนี้
อ้อยอะ <laughs> ชุดเหมือนเลยนะคะเมื่อกี้อันนี้นักกำหนด
อ๋อเหรออ๋อ
เขาเป็นนักโภชนาการ
อาหารค่ะ ใช่ค่ะก็จะคือรู้เกี่ยวกับเรื่องของสารอาหารที่เราทานค่ะว่าเหมาะคนทั่วไปยังไงค่ะ
อื
ใช่
มอ้าวก่อนที่จะบอกว่าเหมาะหรือไม่เหมาะ เรามาชิมกันก่อนไหม
อ่า
ขอให้
ดูความเป็นคุณหมอเขากินเด็ก
เป็นไงบ้างคะพี่
อุ่นด้วย
อุ้ยอร่อยอร่อยค่ะ
เฟิร์น
เห็นไหมคุณหมอเขากินนะละมุนละไมละม่อม
อุ้ยเปรี้ยวอร่อยเลย
อร่อยนะคะ
อร่อยค่ะ
อันเนี้ยพวกหนูไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะคะ หนูไม่ได้ใส่น้ำปลาด้วยนะคะ
อืม อุ้ยเหรอคะ
ใช่หนูใส่แค่ซีอิ๊วขาวแล้วก็สมุนไพรกระปุกกระปิก
อืม
อืม
ค่ะ
จริงๆดีมากเลยเพราะว่าทูน่าเนี่ยค่ะต้องถือว่าเป็นสารอาหารที่มีแคลอรี่ต่ำแต่สารอาหารสูงค่ะด้วยความที่เขามีโปรตีนที่มีคุณภาพดีค่ะแล้วก็มีไขมันต่ำโปรตีนคุณภาพดีเนี่ยคือเป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายเราสร้างเองไม่ได้อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยจะสามารถไปสร้างในเรื่องของกล้ามเนื้อได้นะคะแล้วก็สร้างเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
อืม
พวกเนี่ยภูมิคุ้มกันในร่างกายและในเรื่องของตัวไขมันเนี่ยจะเป็นแหล่งรวมของตัวไขมันโอเมก้าสามสูงด้วย
อืม ครับ
ใช่ค่ะซึ่งจะช่วยในเรื่องของการลดคอเลสเตอรอลได้ลดการอักเสบได้ด้วย
อื
ค่ะ
อืม
และที่สำคัญหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตัวทูน่าเนี่ยเขามีตัววิตามินดี
ม
ซึ่งจะหาได้น้อยมากในอาหารธรรมชาติ
อืม
อืม
แล้ววิตามินไม่ดีครับ
ใช่ วิตามินไม่ดีก็ไม่มีค่ะ
โอ้ยหาเรื่องแล้วพอดี
เมนูของเชฟอินกับของฮารุอะผ่านแล้วตั้งแต่รสชาติยันโภชนาการ
ผ่านละ ไป
อ่า
คุณค่าทางอาหารคือ
เออ
ถูกต้อง
ได้หมดเหลืออันนี้ค่ะ
อ่าโอเค
อ่าพะโล้
ไข่พะโล้น้ำใส
ไข่พะโล้น้ำใสปก
แต่น้ำใสจริงนะ
ใส่เลย
อ่านี่คือไข่พะโล้อ่ะปกติเราจะคุ้นเคยกับน้ำข้น
น้ำข้น
อ่าสีน้ำตาลเข้มๆหน่อย
อ่าสี เข้มๆหน่อยอันนี้จะเป็นน้ำใสสุขภาพดีมาก
มา โอ
โอ้ตักมาให้อย่างแรกคือ
้
ดูตามชั้นจ้ะ
อ่ะอ่ะ
เราเราดูความเป็นไข่ดิไข่เขานวลเห็นไหมนวล
สุขภาพดีมาเลยค่ะ
เออ
สวยงาม
ใช่
เอ
เออน่ะเห็นไหม
อ่า
อ
จริงๆไข่ต้องบอกว่าเป็นโปรตีนคุณภาพดีมากค่ะ เขาเรียกว่ามี
ไข่
biological value ที่ดีค่ะ
อะไรนะครับ
ให้เขาซดน้ำดูก่อน
ใช่
อ่
ไบโออะไรนะครับ
ก่อนจะกินอะไรนี่ซดน้ำให้
า
ทำไมหนูโดนลุมอยู่คน
คล่องคอก่อน
สดน้ำ
เดียวอ่ะแม่ อืม
ไงพะโล้ไหมครับ
เออรสนวลนะ
อืม
พะโล้
รู้รสยัง
นะ
รสนัวค่ะแม่
อ่าเห็นไหม
จริงเหรอ
อันนี้แม่ทำใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
กลมเนาะ
แม่ดู cheer up เป็นพิเศษ
นี่คือทำเป็นเล่นนะบอก
อุ๊ย
เออ
เลย
หมูหมูหมู
แต่อร่อยนะ
ถ้าเราอะเราหลับตาแล้วดมกลิ่นปุ๊บรู้เลยว่านี่คือไข่พะโล้เอา
รู้เลยรู้เลย
ใช
แค่รสเอาแค่แบบเอา
่
กลิ่นกลิ่นเนาะ
แค่กลิ่นก่อนนะ
อ่าคนทำเขาก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วจะให้ธรรมดาได้ยังไงแล้วและตัวพระเอกตัวเรื่องเขาอีกตัวซอสเซิร์ชเขาเข้าไปด้วยโอ้โหเลิศ
อืม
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 อุ๊ยแม่
อืมหอมสัมผัสแรกคือหอมเลย
ทำเป็นเล่น
อืม
แล้วเราพูดกันตรงๆเลยอ่ะมันไม่ได้ดูน่ากินอ่ะขนาดนั้น
เพราะเราคุ้นเคยกับไข่พะโล้ที่ต้องเป็นน้ำข้นน้ำสีดำๆอ่ะ
สีเข้มๆเนาะ
หืม
ยิ่งยิ่งข้นเรายิ่งรู้สึกว่า
อืม
ยิ่งเข้าเนื้ออืม
ดีอ่ะ
อืมคือถามว่า เป็นไข่พะโล้ที่อร่อยที่สุดในโลกที่เคยกินมาเหรอ
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ถ้าจะกินเพื่อสุขภาพแล้วยังเป็นไข่พะโล้อยู่อันเนี้ยตอบโจทย์
ใช่อันนี้คือ
อืม
อืม
อ่า
ตอบโจทย์
จริงๆต้องบอกว่าเมนูพะโล้นะคะ เป็นเมนูให้พลังงานสูงค่ะ เขาใส่พวกเครื่องเทศที่มีประโยชน์กับร่างกายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นอบเชย โป๊ยกั๊ก พวกเนี้ยลดการอักเสบ
อ
แล้วก็ช่วยลดคอเลสเตอรอลได้นะคะ
ืม
แล้วก็ช่วยในการต้านพวกเชื้อแบคทีเรียก่อโรคได้ด้วย
อืม
อ๋อ
นะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องของระบบการย่อยอาหาร การดูดซึมอาหารให้ดีขึ้น สำหรับใครที่มีปัญหาพวกเนี้ยอ่ะกินตัวพะโล้อาจจะเนี้ยจะตอบโจทย์มาก แต่ส่วนใหญ่คนจะกังวลเรื่องเกี่ยวกับโซเดียมในน้ำ
อืม
อ่าครับผม
ใช่ไหมคะ เพราะว่าน้ำในน้ำซุปอะโซเดียมจะเยอะเนาะ
ปรุงจัด
อ่าปรุงรสจัดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้เป็นเครื่องปรุงรสลดโซเดียม
อืม
ตัวเนี้ยจะยิ่งช่วยในเรื่องของการแบบลดโซเดียมไปได้เยอะมากๆ ก็ถือว่าเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ถือว่า healthy ได้เลยค่ะ
โรซ่าคิดมาแล้ว
อืม
อ่าโรซ่าคิดมาแล้วนะคะ
แล้ว
คนทำเขาก็เก่งด้วยสองคนน่ะเออ
ใช่ต้องให้เครดิตคนทำนะคะ
เออ
ใช่เขาชื่อกายแล้วก็ชื่อเชฟตุ๊กตาอะไรนี่แหละ
อ๋
เออ
เออประมาณนั้นจ้ะจ้ะ
อ
ห้ามกลับบ้านค่ะ
อ่า
เออ
ยังไม่ได้กินน้ำมะเขือเทศสูตร
เฮ้ยชิมแล้วเมื่อกี้แอบชิมไปแล้ว
ขอโทษนะครับนี่จะครึ่ง
ที่หนูทำ
อ่ะ
แก้ว
คุณหมอไหนๆก็ไหนๆแล้วคุณหมอยกให้ดูก่อน
มาเราชนแล้วก็หมดแก้วกันเลย
เอ
ได้ค่ะ
อ ไม่เมาไม่กลับแล้ววันนี้ ดีกว่าที่คิดอีกแล้ว
จริงแล้วจะ
แล้วทำง่ายใส่แค่สองช้อนโต๊ะ
ไม่น่าเชื่อว่าซอสมะเขือเทศจะสามารถ
เลย
มะเขือเทศธรรมดาทั่วไป
ใส่น้ำแล้วกลาย
จริงๆมันไม่
นี่แหละ
เป็นน้ำมะเขือเทศ
ไม่ไม่
งงไหมจริงๆไม่ใช่ซอสมะเขือเทศ
อ๋อ
มันคือมะเขือเทศเข้มข้นผสมไลโคปีน
ตอนแรกอะคนจะเข้าใจว่าอะไรเอาซอสมะเขือเทศมาบีบใส่น้ำไม่ใช่
อืมดีมากเลยนะคะเพราะว่าในมะเขือเทศเนี่ยเขาเป็นแหล่งรวมของวิตามินซีวิตามินเคโพแทสเซียมโฟเลตและที่สำคัญมีไลโคปีนอ่าตัวเนี้ยเป็นตัวค่ะแม่
ครับ อืม อืม
อ่าผิวพรรณ
อ่า
ผิวสวยทุกวันเนี้ยอ่อนเยาว์แล้วดูแก้มใสแบบเนี้ย
ใช่เลยแม่ ถูก
อืม
เพราะ
ต้อง
เพราะอะไรนะครับ
ว่า
เพราะว่า
มะเขือเทศจ้ะ
อ่า
อ๋อ
ไลโคพีนนี่คือทำให้ผิวพรรณดีเหรอครับ
จริงๆอ่ะช่วยเรื่องของการกันพวกรังสี
ใช่
ยู วี ได้ด้วยนะคะอ่าป้องกันเรื่องของแบบชะลอวัยได้
อ่า มันจะช่วยให้ผิวเราป้องกัน ยู วี อย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่แต่ไม่ช่วยทำให้เรื่องของความคล้ำนะคะแต่ว่าป้องกันพวกรังสี
อ่าไม่เกี่ยวกันยู วี
ยู วี แต่จริงๆแล้วว่าหลายคนคิดว่ามะเขือเทศสดอ่ะมีไลโคปีนสูงแต่จริงๆแล้วอ่ะ
น่ะ
เมนูมะเขือเทศที่ผ่านการแปรรูป อย่างมะเขือเทศเข้มข้น หรือซอสมะเขือเทศ
มีไลโคปีนสูงกว่า
อ๋อ
อ่ามากกว่าประมาณ หกถึงแปด เท่าใช่
เฮ้ย
ค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่หลายคนไม่รู้ใช่
อร่อยใช่ไหมครับ
อร่อย
นี่จริงๆแล้วอ่ะเมนูที่เราทำเนี่ยกายอยากจะบอกนะว่าเราสามารถทำให้ลูกๆกินได้เลยนะเช่นสมมติยำอย่างเงี้ยลูกไม่กินเผ็ดเราก็แค่เอาพริกออก
อืม
อืม
คือมันมันแล้วแต่คนเลยแล้วแบบเราเราทำให้คนที่เรารักเราทำให้
ใส่ใจ
ห่วงใย
ใส่ใจห่วงใยดูแลอย่างเงี้ยเราเราเราทำแบบสูตรที่มันเข้มข้นน้อยลงก็ได้อย่างเช่นพะโล้อย่างเงี้ยลูกก็ชอบกิน
ห่วงใย ใครที่ถนัดทำนะก็สามารถไปเอาสูตรได้ที่เว็บไซต์ ไฮ คิว Food นะเขาแจกสูตรทั้งหมด
อืม
สิบ เมนูเลยก็ไปลองทำดูส่วนใครไม่ถนัดทำอยากจะชิมใช่ไหมก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนได้นะคะเดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์เข้าไปในแคปชั่น
อืม
กดเข้าไปในลิงก์นั้นลงทะเบียนนะเดี๋ยวโรซ่าเขาจะส่งให้ฟรีเลย
เออ โอ้ยพร้อมกับไรเดอร์ส่งมาถึงหน้าบ้านเลยใช่ไหม
แน่นะ แต่วันนี้บอกเลยว่าเราคงไม่ทำอร่อยขนาดนี้ถ้าเกิดไม่มีแบบทั้งเชฟอินแล้วก็ไม่มีเชฟ
ใช่
จ้า
ตุ๊กตาแล้วเราก็จะแบบ
ไม่รู้ข้อมูลอะไรเลย
บงตือไม่รู้ข้อมูลว่ากินไปแล้วมันได้อะไรถ้าเราไม่มีพี่เฟิร์น
อ่า
ยินดีมากๆ
ขอบคุณมากเลย
ครับ
ค่ะ
นะค
ขอบคุณนะครับ
ยินดีมากๆขอบคุณ
แล้วถ้าจะ
ะ
ค่ะ
ติดต่อดูแบบผลงานของแต่ละคนนี่ดูที่ไหนได้บ้างครับ
Facebook TikTok Instagram พิมพ์คำว่ากำลังอินก็เจอหมดเลย
กำลังอินนะครับ
ครับ
ของแม่ก็กับข้าวกับปลาแม่ครัวตัวดีหนีเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเชฟตุ๊กตาหรือว่าบ้านอีสานก็ได้หรือว่าอยากรู้อะไรเกี่ยว
อ่า พอพอเยอะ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 
ของเฟิร์นก็เป็นเพจฉลาดกินค่ะก็จะเป็นเพจที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการกินให้ถูกต้องค่ะไม่จำเป็นต้องกินคลีนแต่เราก็สามารถกินได้แบบมีความรู้ที่ถูกต้องเราก็สามารถมีสุขภาพที่ดีได้ค่ะ
อืม อ่าน่าสนใจมากนะครับผม
อี พี นี้ไปก่อนค่ะ อี พี ถัดไปเดี๋ยวเราจะไปทำอาหารแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะวันนี้พวกเราห้าคนไปก่อนค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะบ๊ายบายกลับกลับไป
อ่ะชนแก้วชนแก้วชนแก้
กลับไปซื้อกลับ
ชนแก้วรอบสุดท้าย
ว
ไปซื้อที่ปลูกมะเขือ อ๋อ
เออ
พรุ่งนี้มาดูใหม่นะฉันแก้มแดงเลย โดนตบ